สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่เอกนำรายการคู่รองคู่เอกภาคอินเตอร์ก็บอกกันไปหลายรอบแล้วนะ ลองดูใน fight card เอาเลยนะครับ รายการนี้เนี่ยเราวิเคราะห์วิจารณ์กันมารู้สึกจะ สองคู่แล้วนะเป็นคู่แฝดนรก นะครับแฝดนรกเจ้าคูเซนกับคาซานนะคาซานเจอบราซิลนะครับคูเซนเนี่ย เจอทางด้าน ร็อกกี้ นะครับก็ไปย้อนดูย้อนชมกันได้ นะครับ วันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่ที่น่าลุ้นน่าเชียร์อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือคู่ที่สิบ นะครับ วุฒิไกร ว.จักรวุฒิกับโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกนะครับเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ คู่นี้เนี่ยถือว่า ผมมองว่าติดตามอยู่นะ รอว่าจะลุ้นจะเชียร์อยู่สำหรับคู่นี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะแต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ใครก่อนดีนะมาเริ่มที่โมฮัมเหม็ด ตาวฟิกก่อนดีกว่าโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกเนี่ยส่วนสูงหกฟุตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนเป็นชาวโมร็อกโกอายุ ยี่สิบ ปีนะซ้อมอยู่เสถียรมวยไทยนะครับมาชกในรายการวันเนี่ยสองครั้งครั้งแรกเนี่ยแพ้อัสซาดูล่าอิมานกัสซาดิเยฟครั้งที่สองเนี่ยชนะน็อกยกที่สามซุปเปอร์ชับบางแสนไฟท์คลับ นะครับอัตราการปิดเกมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โมฮัมเหม็ด ตาวฟิกเนี่ยเป็นมวยผมว่าอาวุธครบเครื่อง นะครับเป็นมวยทรงฝีมือ เดินได้ถอยเป็นนะผมว่านะครับสายตาค่อนข้างดีแต่จังหวะเดินเนี่ยเดินได้ดุดันนะสำหรับโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกนะไฟแรกเนี่ยเข้ามาชกเจออิมานกาซาดิเยฟเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กนะแล้วตัวเขาเองเนี่ยไฟแรกมาผมคิดว่า น่าจะจบเร็วด้วยซ้ำเพราะว่าเขามาจากไทยไฟท์แล้วมวยที่มาจากไทยไฟท์ผมมองว่าเกรด เกรดไม่เท่าไหร่ นะครับฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าไฟแรกเนี่ยน่าจะไม่ไม่รอดนะสรุปสู้ได้ดีนะไม่รอดจริงแต่สู้ได้ดีนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะหัวจิตหัวใจผมว่าเขาใช้ได้เลยเขาไม่ทิ้งตัวตั้งแต่ยกแรกยกยกแรกโดนเยอะนะรับเยอะแต่กัดฟันสู้นะครับก็มาสู้ ก็มาสู้ได้อ่ะนะถามว่ามันมันสูสีไหมมันคงไม่สูสีหรอกแต่ผมเห็นว่าเขากัดฟันสู้ดีนะครับเป็นบางคนเนี่ยท้อไปแล้วนะเจออาวุธแบบนั้นเนี่ยท้อได้ง่ายๆเลยนะ อ่าเพราะว่าจังหวะอิมานกาซาดิเยฟเนี่ยเขามีหลายรูปแบบมารวดเร็วมาเป็นชุดนะครับ ป้องกันยากนะหลายคนท้อได้เลยนะครับแต่ว่าทางด้านตาวฟิกเนี่ยเขากัดฟันข้ามมายกหนึ่งได้นะแล้วก็สู้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไปพลาดไงอ่าอาวุธของทางด้านอิมานกาซิลีเยฟเขาคมอะนะครับวันนั้นก็แพ้น็อกไปอ่าวันที่เจอกับซูเปอร์ชับเนี่ยโอ้โหมาบวกมาแลก นะ วัดกันที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะเป็นทางด้านตาวฟิกคมกว่าแข็งกว่าผมว่านะครับก็ชนะไปซูเปอร์ชับโดนไปเยอะ อ่าท้ายๆแล้วก็ทนไม่ได้นะ ก็แพ้น็อกไปนะครับสำหรับซูเปอร์ชับ โมฮัมเหม็ด ตาวฟิกเนี่ย ผมว่าอาวุธเขาเนี่ยมีหลากหลายนะมีแข้ง นะครับแข้งเนี่ยออกได้ดีมีวงในด้วยนะถ้าเจอกับต่างชาติด้วยกันเนี่ยวงในเนี่ยเสร็จตาวฟิกแน่นอนนะครับมีล็อกลัดสะพายแล่งแทงเข่าทำได้ดีนะครับหมัดออกได้ค่อนข้างคมนะศอกก็มีกระตุกให้เห็นบ้างนะบางจังหวะนะครับถือว่าใช้ได้เลยเป็นมวยที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยแต่ว่าไฟแรกที่แพ้เนี่ย ต้องยอมรับนะว่าฝีมือเนี่ย แพ้จริงนะถ้าถ้าชกอีกสัก สี่ห้า ไฟแล้วดีขึ้นพัฒนาขึ้นเนี่ยไปเจอกันใหม่ยังได้นะครับอมองว่าอนาคตใช้ได้แล้วเขาพัฒนาค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับทางด้านตาวฟิก นะ เอามาดูพิกัดน้ำหนักของเขาหน่อยดีกว่านะพิกัดน้ำหนักของเขาที่ชกมาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับไฟที่เจอซุปเปอร์ชับหนึ่งร้อยสามสิบหก วันที่เจอทางด้านอิมานกาซาดีเยฟหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่ชกของเขาวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับส่วนสูงห้าฟุตแปดนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนอายุยี่สิบสี่ปีซ้อมอยู่ว.จักรวุฒินะมาชกในรายการวันสองครั้งนะครับ อ่าครั้งแรกเนี่ยวันลุมพินีเก้าสิบเก้านะชนะน็อกยกแรกเลยนะครับช่างทอง เอ็ม ยู เดนนะไฟที่สองก็ยังชนะ ที เค โอ ยกแรกอยู่นะครับวันลุมพินีหนึ่งร้อยเก้าเอมุยนะครับ อัตราการปิดเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวุฒิไกร นะวุฒิไกรเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือมาตั้งแต่ ตั้งแต่ชกห้ายกแล้วชกห้ายกเนี่ยเป็นมวย มวยเก่งเลยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง นะนอกได้ในดี ไอ คิว ดี นะครับฝีมือมวยเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะเป็นมวยเกรด เกรด เอ เลยอะนะครับแต่หายไปนานนะรู้สึกจะหายไปปีไหนอะปีหกห้าไหมหกสี่หกห้ามั้งนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยปีหกเจ็ด นะมาชก รู้สึกจะ อาร์ ดับเบิลยู เอส ไฟท์หนึ่งนะครับแล้วก็ เข้ามาในรายการวันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูตรงตอนตอนเราดูน้ำหนักก็ได้ตอนตรงนั้นนะครับของเดิมเป็นมวยเก่งนะพอกลับเข้ามาอยู่ในรายการวันเนี่ยผมก็ยังมองว่าเออเขาเป็นมวยเก่งอยู่นะแต่ถ้าถามว่าอ่าถ้าเทียบกับมวยห้ายกเนี่ยมวยห้ายกเนี่ยเขาถือว่าเป็นมวยครบเครื่อง นิ่งหลักเหลี่ยมดีคือคือเป็นมวยเก่งเลยอะ ในเรื่องฝีมือก็ถือว่าจัดจ้านนะครับแต่พอมาอยู่ในรายการวันเนี่ยถามว่าเก่งไหมผมก็ต้องบอกว่าเขาเป็นมวยเก่งนะหมัดออกได้ดีนะครับแข้งออกได้สวยนะ อ่านอกได้ในดีศอกเนี่ยมีให้เห็นนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการวันเนี่ยถามว่าความเป็นฝีมือเนี่ย ผมว่ามันดูบางลง นะผมว่ามันดูไม่จัดจ้านมันไม่ใช่ว่าเขาฝีมือบางลงหรือว่าไม่จัดจ้าน เท่าเดิมนะแต่ว่าด้วยด้วยหลักๆในรายการวันเนี่ยมันเน้นแรงปะทะและนวมมันเล็กมันป้องกันยากนะครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนสไตล์ไง นะครับเป็นเดินเตะนำนะสาดสาดแข้งนำนะครับเข้าใกล้ต่อยหมัดนะถ้าถึงเวลาต้องจับในก็จับในได้ไล่แขนเป็นฟันศอกตีเข่าได้ต้องเป็นแนวนั้นนะครับนอกจากของเดิมเนี่ยเป็นแนวตั้งคาตั้งกันนะอาวุธออกแข้งสวยๆนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการวันก็ต้องเปลี่ยนแนวนะดูความสวยงามของอาวุธจะลดลงนิดนึง นะครับความ เหลี่ยมตัว ฝีมือมวยอะไรอย่างเงี้ยนะพอมาอยู่ในรายการวันแล้วก็ไปเน้นตรงนั้นมากไม่ได้นะครับก็ต้องเน้นที่อาวุธนะก็เลยผมมองว่า สไตล์การชกเขายัง ยังไม่ใช่แบบที่เขาคุ้นชินร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะเขาทำได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่เขาคุ้นชินร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่เหมือนตอนชกห้ายกนะแล้วก็เพิ่งกลับมาหายใจหายคอได้ไม่กี่ไฟต์เองเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ากี่ไฟต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักของเขากันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า เขาชกกลับมาชกหายใจหายคอได้กี่ไฟต์นะครับ อันเนี้ยเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะเห็นไหมสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับ คือหลักเหลี่ยมดีอ่ะนะนอกได้ในดีเลยสำหรับทางด้านวุฒิไกรนะชกยากจุกจิกนะครับ พอมาอยู่ในรายการวันก็ต้องเปลี่ยนสไตล์หน่อยนะจะจุกจิกมันก็ มันทำให้คู่ต่อสู้ลงไปกองไม่ได้อะก็ต้องเปลี่ยนสไตล์แล้วเขาทำได้ค่อนข้างดีนะเขาชกสองไฟต์ชนะยกแรกเลย อ่ะมาดูสถิติหน่อย สถิติน้ำหนัก นะชกมาร้อยสามห้าร้อยสามห้าร้อยสามหกร้อยสามห้าร้อยสามห้าร้อยสามห้า นะครับน้ำหนักของเขาก็ร้อยสามห้านี่แหละนะก็คือน้ำหนักที่ชก วันนี้แหละมั้ง นะใช่ไหม ขอดูนิดนึงนะ ฟลายเวทใช่ร้อยสามสิบห้านะครับก็คือน้ำหนักวันนี้แหละ นะ อ่ะมาดูซิว่าเขาหายไปช่วงไหนอ่ะมาดูเห็นไหม ปีหกสี่เนี่ยยังชกอยู่ทั้งปีเนี่ยชกอยู่สี่สามครั้งนะครับปีหกสามเนี่ยชกอยู่เรื่อยๆเนี่ยช่วงนี้กำลังเก่งนะหกสี่ นะ แล้วก็หกห้าเนี่ยชกไฟต์เดียวนะครับต้นปีหกห้าเนี่ยชกไว้ เดือนสองเจอกับไทยนะชนะไทยที่ช่องเจ็ดนะแล้วหายไปเลยนะครับต้นปีหกห้าแล้วมาชกอีกทีปลายปีหกเจ็ด นะหายไปเท่าไหร่อ่ะ ร่วมๆสองปีอะนะถูกไหม ร่วมๆสองปีนะ อ่าปีหกห้าต้นต้นปีหกห้าหายไปมันก็เท่ากับว่าปีหกห้าทั้งปีอ่ะคิดไปงั้นเลยแล้วก็ปีหกหกทั้งปี ปีหกเจ็ดมาชกปลายปีเดือนสิบสองก็แทบจะทั้งปีอีกอ่ะเท่ากับหายไปสองปีกว่าไม่ใช่ปีกว่าด้วย อ่าหายไปสองปีกว่านะครับแล้วกลับมาชกเนี่ย อ่ะมาหายใจหายคอได้สี่ไฟท์นะครับกลับมาชก อ่า ปีหกเจ็ดเดือนสิบสองเนี่ย ราชดำเนิน World Series นะมวยสามยก อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็กลับมาไฟท์ที่สองปีหกแปดเดือนหนึ่งนะเริ่มต่อเนื่องละ มวยไทยเจ็ดสีเป็นมวยห้ายกนะช่องเจ็ดนะครับชนะทางด้านใจสิงห์ นะแล้วก็ สองไฟท์ในรายการวันนะคือปีหกแปดเดือนสามกับปีหกแปดเดือนห้า รายการเริ่มต่อเนื่องนะผมว่าร่างกายเริ่มดีขึ้นแต่ผมว่าก็ยังยังถือว่าหายใจหายคอได้แค่สี่ไฟท์เอง นะครับยังไม่เต็มเท่าเดิมหรอกแล้วก็ อ่า คู่ชกที่เขาเจอมาเนี่ย เดี๋ยวเรื่องคู่ชกเดี๋ยวเข้าไปว่ากันตอนไอ้นี่ดีกว่า ตอนรูปมวยตอนสรุปดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกเลยนะครับ ไอ้นี่ก็ดูไปแล้วนี่ น้ำหนักใช่ไหม อ่ะดูข้อมูลเชิงลึกวุฒิไกรก่อน วุฒิไกรเนี่ยมาชกในรายการวันสองครั้งนะครับชนะรวดนะเป็นการชนะน็อกด้วยนะครับยกแรกด้วยนะครับ อ่าสถิติรวมชนะเจ็ดสิบขออภัยสี่สิบเจ็ดแพ้สิบเจ็ดเสมอสาม อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซ้อมอยู่วอจักรวุฒิ นะสถิติในการออกอาวุธนะ เราดูหน่อยเพราะว่า ทั้งสองคนมันสองไฟเท่ากันพอจะเปรียบเทียบได้นิดๆหน่อยๆนะครับ อาวุธที่ไกลเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าแม่นใช้ได้เลยนะครับเน้นเป้าบนกับลำตัวนะก็ถือว่าโอเคนะคือเขามีแข้งไงนะถ้าลงลงล่างอีกหน่อยจะดีมากเลยนะวุฒิไกร นะครับแล้วก็ตั้งรับจับทางเนี่ยยังโดนอาวุธเยอะอยู่นะ หลักๆก็คือบริเวณใบหน้าคือเขาเป็นมวยอย่างที่ผมบอกเขาเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะ ในตอนห้ายกอ่ะ จริงๆผมว่าเขาชกทรงถอย นะครับเก็บกันอาวุธดีคือหน้าเนี่ยไม่ค่อยโดนอาวุธสักเท่าไหร่หรอก ในมวยไทยห้ายกเนี่ยมันเป็นการกินเหลี่ยมกินทรงล็อกลัดฟัดตีมากกว่าแต่พอมาในรายการวันเนี่ยเนื่องด้วยเขาเปลี่ยนมาเป็นมวยเดินด้วยเวลาจังหวะออกอาวุธเนี่ยหน้ามันเปิด นะครับจังหวะถอยก็เก็บกันยากกว่าเดิม นะเวลาตั้งกันเนี่ยมันต้องแบมือ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตเนี่ยมวยฝีมือมันจะแบมือถูกไหม จะไม่กำหรอกเพราะว่าพื้นที่มันจะเหลือช่องว่างเยอะให้คู่ต่อสู้ต่อยเข้ามาได้ไง ถ้าแบมือเนี่ยมันยังติดนะครับยังบล็อกอยู่สวมนวมใหญ่เนี่ยนวมมันบังหมดอยู่แล้ว นะเพราะเป็นนวมเล็กเนี่ย มัน มือกำปั้นเรามันมันมีช่องโหว่เยอะไง นะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยแบมือนะ พอวุฒิไกรเนี่ยเปลี่ยนสไตล์มาเนี่ย มันก็เลยรับอาวุธเยอะจังหวะเข้าเนี่ย มันก็ หน้าเนิ่มก็ลอยอ่ะ นะครับฉะนั้นมันก็เลยยังรับอาวุธเยอะอยู่นะแต่ช่วงท้องเนี่ยโดนน้อยนะอ่ามีขา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลดจากบริเวณเป้าบนลงมาก็เป็นขา นะสำหรับทางด้านวุฒิไกร อ่ะเดี๋ยวเราไปดู โมฮัมเหม็ด ตาวฟิกบ้างโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกเนี่ยมาชกในรายการวันสองครั้งเช่นเดียวกันนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะ อ่าชนะน็อกกับแพ้น็อกนะครับ ทั้งคู่ทั้งวุฒิไกรทั้งตาวฟิกเนี่ยยังไม่เคยยืนครบสามยกเลย นะสองไฟแล้วสถิติรวมชนะสิบหกแพ้สี่เสมอศูนย์นะครับก็ชกมายี่สิบไฟยี่สิบไฟถือว่าเยอะนะสำหรับต่างชาติที่มีสถิติบันทึกไว้ว่ายี่สิบไฟอ่ะ อ่าต่างชาติถือว่าเยอะผมถึงได้บอกไงว่าเขายืนมวยสวย นะครับยืนมวยเหมือนมวยไทยเลยชกมายี่สิบไฟถือว่าเยอะนะเพราะเขาต้องมีพวก อ่าถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยผมว่าเขาเอาขึ้นไปชกเวที อ่าพวก เหมือนเวทีสมัครเล่นน่ะ อ่าพวก อ่าแถบแถบพัทยามันจะมีเวทีต่อยต่างชาติอยู่เวทีสมัครเล่นนะนะ น่าจะมีออกรอบนอกแบบนั้นเราคิดอย่างนั้นเป็นรอบนอกแล้วกันถ้าเป็นมวยไทยรอบนอกคือไปต่อยตามต่างจังหวัดเวทีหลัก นะครับแต่ว่า ต่างชาติมันไม่มีอ่ะ อ่าถ้าเอาความคุ้นชินบนเวทีก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแหละคือไปต่อย เวทีแบบสมัครเล่นตามภูเก็ตตามพัทยาอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ผมว่า น่าจะขึ้นเวทีมามากกว่ายี่สิบไฟต์อ่ะนะแต่อาจจะเป็นเวทีสมัครเล่น อายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับซ้อมอยู่เสถียรมวยไทยเอามาดูสถิติหน่อยเอาอาวุธ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแม่นใช้ได้อยู่นะ เป้าบนกับลำตัวนะครับคล้ายๆกันกับวอไอ้วุฒิไกรเลยนะตามกราฟอะนะ การตั้งรับจับทาง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับอาวุธพอพอสมควรนะ บริเวณใบหน้ารับเยอะนะครับ เอามาดูสถิติข้อมูลเปรียบเทียบข้อมูลเปรียบเทียบ ส่วนสูงนะครับวุฒิไกรเนี่ยอยู่ในมวยห้ายกถือว่าเป็นมวยสูงยาวนะ อ่ารูปร่างดีแต่พอมาอยู่ในรายการวันเจอต่างชาติเป็นไงเห็นไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเป็นรองคู่ชกถึงแปดเซนนะ อ่าทางด้านตาวฟิกมันหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะสูงนะครับ พิกัดน้ำหนักอยู่ในพิกัดเดียวเดียวกันแหละนะเจ้าตาวฟิกก็ชกพิกัดเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับอายุอานามก็ไล่ๆกันยี่สิบสี่กับยี่สิบนะยี่สิบฝรั่งมันก็ ร่างกายมันก็แข็งแรงแล้วแหละยังอาจจะยังไม่เต็มร่างแต่ว่าแข็งแรงแล้วส่วนวุฒิไกรยี่สิบสี่เนี่ยเป็นคนไทยชาวเอเชียเราก็ ร่างกายอาจจะเป็นรองต่างชาตินะเรื่องเรื่องกายภาพแบบ ตามธรรมชาติอะ แต่ว่าอายุยี่สิบสี่เนี่ยมันเต็มร่างแล้วผมว่านะครับมันกำลังเต็มพอดีฉะนั้นร่างกายผมว่ามามาพอๆกันอะไม่ต่างกัน นะเข้าค่ายการฟิตซ้อมก็เสถียรมวยไทยกับ ว.จักรวุฒิ อืมถ้าเป็นมวยห้ายกวอจักรวุฒิดีกว่าว่ะ แต่ในในรายการวันวอจักรวุฒิไม่ค่อยได้มาส่งอ่ะ นะครับก็ดูว่าไม่ไม่แตกต่างกันแล้วกัน นะสำหรับการฟิตซ้อมนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อม ถ้าตรงสายมันก็มันก็ไม่มีมั้งวอจักรวุฒิอ่ะหรือว่ามี เฮอร์คิวลิสมันอยู่วอจักรวุฒิป่ะวะเฮอร์คิวลิสก็หายไปเลย หายไปไหนไม่รู้ อืมเคยมาต่อยวันแล้ว นะครับ อ่า เปรียบเทียบ การออกอาวุธอ่ะดูเปรียบเทียบเอาเลยผมว่ามันคล้ายๆกันอ่ะ นะครับแต่ว่าเจ้าวุฒิไกรมันจะกราฟมันจะบอกว่าแม่นกว่า นะรับอาวุธเยอะกว่าแม่นกว่า อ่ะมาดูรูปมวยเลยดีกว่านะครับรูปมวยเนี่ยผมมองว่า คือทั้งคู่เนี่ย เจ้าตาวฟิกเนี่ย ไม่ใช่มวยเดินอาชีพนะ อ่าแต่ด้วยเนื่องด้วยมาอยู่ในรายการวันเนี่ย อ่าสไตล์การชกของต่างชาติมันก็จะเป็นทำนองเนี้ยขยับเข้าขยับออกขยับเข้าขยับออกนะครับ โอ้มีรถหวอทุกวันเลยเว้ยเออ ไม่รู้รถชนอีกแล้วมั้งเนี่ย นะครับพอดีมันมี มัน มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่ไงมองเห็นน่ะอ่ะตรงแยกนี้รถชนกันประจำ อ่ะต่อนะครับ ถึงไหนแล้ววะเนี่ยอ่ะ ตาวฟิกต่างชาติมันจะเป็นมวยสไตล์เนี้ยคล้ายๆคิกบ็อกซิ่งขยับเข้าขยับออกขยับเข้าขยับออกแต่มวย เห็นเขาขยับออกถอยๆเนี่ยเขาเดินเป็นนะต่างชาติเขาจะเป็นทรงนี้แหละนะครับขยับเข้าออกเร็วนะชิงจังหวะได้เดินได้ถอยเป็นอ่ะเดินได้ถอยเป็นจริงๆนะสำหรับเจ้าตาวฟิกเนี่ยนะครับส่วนทางด้านวุฒิไกรเนี่ยวันนี้ ปรับสไตล์มาให้เข้ากับวันเนี่ย ผมเห็นว่าสองไฟท์เนี่ยจะเน้นเดินมากกว่า นะครับเน้นออกอาวุธอ่ะนะครับ ส่วน ไอการตั้งรับเนี่ยผมว่าเขาตั้งรับได้อยู่แล้วนะแต่พอมันเป็นมาเป็นนวมเล็กเนี่ยมันตั้งรับยากไง นะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงดีกว่านะเสียงแม่งแบบว่า โอ้โหสุดยอดมาก กี่คันวะเนี่ย อ่ะ ทนฟังเอาหน่อยนะ นะทุกคน โอเค อืม ถึงไหนเลยเนี่ยลืมเลย อ่ะ รูปเกม ทางด้าน วุฒิไกรเนี่ยก็ เห็นสองไฟท์เนี่ยพยายามจะเดินนะแต่ผมว่าไฟท์เนี่ยถ้าเขาเดินเขาจะเสียเปรียบช่วงชกของทางด้านตาวฟิกด้วยแล้วตาวฟิกเดินใช้ได้นะครับถ้ามาบวกมาแลกกันเนี่ยผมมองว่า เอ่อวุฒิไกรมันจะสู้ตาวฟิกไม่ได้นะอ่าแต่อาวุธมวยวุฒิไกรมีมากกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ ขยับขยับเข้าไปเนี่ยออกแข้งนำไปก่อนเนี่ยได้อยู่แล้วนะเข้าใกล้เนี่ยล็อกลัดฟัดตีที่บอกว่าตาวฟิกทำได้ดีเนี่ยมันสู้เหลี่ยมตัวนักมวยไทยไม่ได้หรอกแล้วยิ่ง เหลี่ยมเทพอย่างวุฒิไกรเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกนะครับ แล้วก็ ศอกนะตาวฟิกก็มีศอกแต่ทางด้านวุฒิไกรเนี่ยทำได้ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะก็จะมีเพียงอย่างเดียวที่ผมว่าก็คือหมัด นะที่ผมมองว่าตาวฟิกทำได้ดีกว่าวุฒิไกรนะครับทำได้ดีกว่าในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า ออกได้คมกว่าแรงกว่านะ แต่หมายถึงว่าถ้าบวกแลกกันเนี่ยโดนต่อโดนเนี่ยผมว่าวุฒิไกรร่วง ส่วนตาวฟิกยืนได้ นะครับ คือตาวฟิกเนี่ยเขาผ่านนักมวยมาเนี่ย น่าสนใจ นะครับเขาผ่านนักมวยมาน่าสนใจนะอ่ะให้ดูให้ดูต้องให้ดู ตาวฟิกเนี่ยผ่าน อัสซาดุลล่าอิมานกาซาดิเยฟมาคนนี้เนี่ยสุดยอด ผมว่าเบอร์หนึ่งละ นะในวันลุมพินีเวทนี้นะตอนนี้นะ อิมานกาซาดิเยฟนี่นะถ้าเจอกับรถถังรถถังเหนื่อยผมบอกให้เลย นะครับเหนื่อยแน่นอนนะสำหรับทางด้านเจ้าอิมานกาซาดิเยฟเนี่ยเก่ง ทางด้านตาฟิกเนี่ยผ่านเจ้านี่มาแล้วนะครับอยู่ที่การเรียนรู้แล้วว่าเขาเรียนรู้จากไฟนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะถึงแม้ว่ามันจะจบแค่ยกสองก็ตามนะครับ แล้วก็ผ่านซูเปอร์ชับบางแสนไฟคลับวันนั้นเราเห็นซูเปอร์ชับชกแล้ว แข็งแรงใช้ได้นะไม่อ่อนแอไม่หยองแหยงนะครับ ไม่อ่อนแอนน่ะนะบวกบวกแรกๆได้แต่ว่าวันนั้นช่วงชกทางด้านตาวฟิกดีกว่าจังหวะบวกจังหวะแรกบางทีเข้าน้ำเข้าเนื้อมากกว่านะครับก็เอาชนะไปได้ซูเปอร์ชับก็เลยถือว่าเป็นนักมวยที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันอีกหนึ่งคนอ่ะ ส่วน วุฒิไกรผ่านใครมาบ้างคนแรกช่างทองเอ็มยูเดน ช่างทองเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่มวยสไตล์วัน มัวไปอีก อ่ะไม่ใช่มวยในสไตล์เห็นไหมสองไฟ แพ้อีสานเหนือแพ้วุฒิไกร ไม่ถูกตลาด นะครับไม่ถูกตลาดวันนะคือเขาเป็นมวย แบบ เจ็บง่ายอ่ะ เออมีมียุบง่ายโดนอาการแล้วโดนแล้วมีอาการง่ายอ่ะผมว่ามันมัน ความแข็งแกร่งแข็งแรงเขาไม่พอกับรายการนี้นะสำหรับทางด้านช่างทองผมเลยมองว่ามัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็อย่างว่านะเป็นไฟแรกไฟที่สองเจอเอมุย เอมุยเนี่ยเป็นเจ้าประจำนะเป็นมวยที่เดินดีนะครับผมมองว่าใช้ได้เลยแหละแต่ว่าก็ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงความเป็นมวยนะเอาความเป็นมวยอย่างเดียวนะ เอมุยมันมีที่ไหนล่ะ มันห่างกันทางด้าน เจ้าวุฒิไกรค่อนข้างเยอะ นะครับเอมุยเนี่ยไปเจอกับซุปเปอร์ชับเนี่ย ผมว่ามีลุ้นมีเสียว อ่า จะบอกว่าเกรดเดียวกันไหม ซุปเปอร์ชับผมว่าเกรดดีกว่าเอมุยอยู่ อยู่นิดๆเอมุยเนี่ยมันดีตรงที่ว่าหมัดมันดีนะแล้วก็ถึกก็ทนนะครับจะถามว่าหมัดออกได้รุนแรงขนาดนั้นไหมมันไม่ได้รุนแรงมากขนาดแบบโป้งป้างหลับแต่มันออกได้ดี นะแล้วก็มันหัวจิตหัวใจดีอ่ะคือมันเร่งตลอดนะครับแล้วท้ายๆเนี่ยเวลาคู่ต่อสู้แรงหมดเนี่ยมันโดนหมัดหมัดมันจะแรงเป็นพิเศษ นะเขาก็เลยชนะได้ส่วนว่าชับเนี่ยถ้าพูดถึงในความเป็นมวยมีมากกว่า นะเจอกันเนี่ยได้ลุ้นนะถ้าออกคะแนนซุปเปอร์ชับชนะแน่นะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าเกรดมวยเนี่ย ตาวฟิกผ่านเกรดมวยมาดีกว่าสองไฟท์เนี่ยที่เขาผ่านมาเนี่ย ทางด้านวุฒิไกรยังไม่เจอของจริง นะวุฒิไกรเนี่ยเจอช่างทองช่างทองยุบง่าย นะแต่ช่างทองอาวุธก็ดีแต่วันนั้นรู้สึกวุฒิไกรมันจะโดนล่วงลงไปเหมือนกันนะไม่แน่ใจนะว่าย่อหรือว่าโดนนับ อ่าแต่ว่ากลับมาชนะน็อกได้ไง นะครับเนี่ยพอไปเจอมวยที่มีอาวุธใช้ได้เนี่ยเขาก็จะเก็บกันไม่ค่อยอยู่แบบเนี้ย นะแต่พอมาเจอมวยแบบความเป็นมวยน้อยๆ และเอมุยนี่คือน้อยเลยนะครับวันนั้นเนี่ยโดนอาวุธเหมือนกันแต่ว่าทางเอมุยเนี่ยด้วยความที่สั้นกว่าแล้วความเป็นมวยมันน้อยการเก็บกันอาวุธมันก็เก็บกันได้ไม่ค่อยดี นะครับมันก็เลยโดนน็อกไปนะวันนี้เนี่ย เจอตาวฟิกเนี่ยคนละม้วนกับเอมุยเลย โอ้ยคนละม้วนกันหมัดดีพอๆกัน ผมมองว่าถ้าต่อยเข้าเนี่ยตาวฟิกหมัดดีกว่าด้วย ระยะดีกว่าหมัดดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าความเป็นมวยมีมากกว่า นะครับ อ่าถ้าถ้าจะเทียบกับช่างทองล่ะ ก็ดีกว่าถึงแม้จะรูปร่างช่วงชกจะพอๆกันนะครับออกหมัดได้ใกล้เคียงกันนะแต่ผมว่าตาวฟิกออกหมัดได้ดีกว่านะอาวุธมวยเนี่ยอ่าเป็นว่าอาวุธมวยช่างทองอาจจะออกได้ดีกว่า นะครับแต่ความแข็งแกร่งแข็งแรงต่างกันเยอะ นะใจสู้ นะ อ่าการบู๊หัวจิตหัวใจต่างกันเยอะนะครับเรี่ยวแรงเนี่ยต่างกันเยอะ ฉะนั้นวันนี้เลทเปิดมาแล้ว เลทเปิดมาทางวุฒิไกรจุดหก นะจุดหกผมมองแพงเหลือเกิน เออแพงเหลือเกินผ่านมวยมาเนี่ย เอาเราไม่พูดถึงห้ายกนะ พูดถึงในรายการวันเนี่ยผ่านมวยมาเนี่ยเกรดมวยทางด้านตาวฟิกดีกว่าอาจจะถ้าพูดถึงอดีตมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตาวฟิกมันชกผ่านไทยไฟท์มา ส่วนวุฒิไกรก็เป็นมวยตัวท็อปในเวทีห้ายกของไทยอ่ะ นะ ฉะนั้นชื่อชั้นภาษีมันก็ดีกว่าแต่อย่าลืมนะ ตาวฟิกเนี่ยเขาต่างชาติเนี่ยเขามีรายการชกตลอดของเขาอยู่แล้วนะในไทยไฟท์มาอาจจะกลับไปชกที่บ้านเกิดเขานะแล้วก็มันมีในรายการวันก็มีรายการต่อเนื่องของเขาในรูปแบบของเขาอ่ะ แต่วุฒิไกรเพิ่งมาหายใจได้สี่ครั้ง นะแต่แต่ว่าก็เจอคู่ชกแบบใช้ได้นะแต่ด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าเขาก็เลยยังเจอคู่ชกที่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้เจอของจริงแล้ว นะสำหรับวุฒิไกรเลทมาเป็นต่อด้วยแต่ผมมองว่ามันมันแพงไป นะผมมองว่าคู่นี้เลทมันน่าจะ ทางด้านวุฒิไกรเนี่ย ให้ ให้ยังไงก็แล้วแต่ไม่น่าเกินสามสองนะวันนี้มา เลยเจ็ดสี่ไปอีกนะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่ามันแพงเกินนะครับแล้วโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกเนี่ยไม่ธรรมดานะวันนี้ไม่ใช่ในสไตล์การชกที่วุฒิไกรชอบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมขอออกชอบไปทางโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกนะมวยรองอีกคู่หนึ่งนะครับเนี่ยสามตัวที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยนะ คาซานคูเซนตาวฟิกเนี่ยผมชอบทั้งหมดเลย อ่าทั้งสามตัวเลยนะครับวันนี้ชอบมากๆชอบไปทางตาวฟิกนะมองว่าอาวุธความแข็งแรงเนี่ย อ่าถ้าเป็นหมัดเนี่ย หมัดดีกว่านะอาวุธหลายๆอย่างอาจจะ อาจจะสู้ทางด้านวุฒิไกรไม่ได้แต่อาวุธที่เป็นอาวุธหลักในการปิดบัญชีของรายการเนี้ย ตาวฟิกดีกว่ารูปร่างช่วงชกดีกว่านะครับวันนี้ วุฒิไกรไม่ได้ถึงตัวง่าย นะอ่ะ ชอบไปทางตาวฟิกนะครับ ก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้วันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ